สวัสดีค่ะครูนะคะก็ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้เนี่ยนะคะก็จะบอกถึงเราเรียกกันว่าความคืบหน้านะคะของที่พวกเราแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายนะคะได้มีแคมเปญโครงการหนึ่งขึ้นมาเนี่ยกับการรวบรวม เอาคำถามคำตอบของร้านค้าที่อยู่ในโครงการเราชนะคนละครึ่งนะคะที่ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณจะเป็นร้านค้าที่เป็นร้านอาหาร นะคะหรือว่าร้านค้าขายของตามใดๆก็ตามเนี่ยที่เข้าโครงการคนละครึ่งเราชนะตั้งแต่ปีก่อนหรือแม้กระทั่งว่าเริ่มใหม่ปีนี้เนี่ยนะคะครูรวบรวมเอาประเด็นคำถามมาแล้วก็ไล่ตอบและรวมถึงเนี่ยสรุปมานะคะเป็นขั้นตอนให้กับร้านต่างๆเนี่ยได้มีการได้นำไปปรับใช้นึกออกไหมคะดังนั้นในสิ่งที่วันนี้แฟนเพจบัญชีง่ายนะคะแล้วด้วยตัวครูเองเนี่ยตั้งใจทำคือหลักๆตอนแรกเราจะทำขายทำเป็นหนังสือก็แก๊กก็แก๊กขาย เช้าขึ้นมาวันศุกร์ตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่ขายดีกว่าทำแจกเลยละกันไม่ได้หนักหนาไปสักเท่าไหร่เราฮึบทำแจกแล้วกัน ไอเดียนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันศุกร์ น้องๆทีมงานทำงานเต็มที่ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้พักนะคะก็นั่งเขียนในส่วนของครูอัดไปวันจันทร์อังคารจนมาถึงวันนี้วันพุธนะคะกราฟิกวางเรียบร้อยแหละนะคะก็เราคาดหวังนะคะว่า 2 ทุ่มนะพี่ดานะ นะคะผู้จัดการก็ confirm มาอย่างนี้นะคะว่า 2 ทุ่มประกอบเป็นเล่มให้สามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ได้ นะคะ2 ทุ่มวันนี้เดี๋ยวจะมีการแปะลิงก์นับตั้งแต่วันนี้ 2 ทุ่มเป็นต้นไปยาวต่อเนื่องไป 10 วันในทุกๆโพสต์ของเราจะมีการแปะลิงก์เอาไว้ให้คุณสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้สมมติคุณบอกว่าจะไปหาลิงก์จากไหนไม่ต้องห่วงติดตามแฟนเพจบัญชีง่ายมั่นใจว่าในทุกๆโพสต์หลังจากนี้ด้วยคำสั่งที่กวาดให้ไปกับน้องๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้ ต้องลงทะเบียนไหมต้องไม่ต้อง คุณกดลิงก์เข้าไปจะมีหน้าหนึ่งบอกว่าโอเคหนังสืออันนี้นะคะมีการจัดทำโดยเราตึ๊ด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 ขั้นกระบวนการเป็นยังไงกดดาวน์โหลดเป็น PDF คุณจะไปปริ้นเองได้คุณจะปริ้นแจกคนแถวบ้านได้แต่สิ่งหนึ่งที่กำลังจะบอกเพิ่มเติมก็คือว่าตัวครูอัดเองนะคะก็ใช้ทุนทรัพย์ตัวเองเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วว่าจะตีพิมพ์นะคะอยู่ประมาณสัก 4,000 ถึง 5,000 เล่มเป็นเล่มเล็กๆนะพี่ส้มเนาะใช่ไหมเล่มเล็กๆกี่หน้านะ50 หน้า ประมาณ50หน้านะคะประมาณ50หน้าเนี่ยนะคะแล้วก็ทำเป็นเล่มเข้าโรงพิมพ์นะคะก็ติดต่อโรงพิมพ์เรียบร้อยโรงพิมพ์ก็น่ารักมากนะคะก็เป็นแฟนเพจบัญชีง่ายนี่แหละนะคะก็ เดี๋ยวค่อยเข้าสู่กระบวนการจัดสรรพิมพ์ออกมาส่วนสมมติพิมพ์ออกมาแล้วใครอยากได้เป็นรูปเล่มนะคะต้องทำอย่างไรไม่ได้ยากเลยถึงตอนนั้นเนี่ยเราอยากขอความร่วมมือว่าใครพอจะเอาไปเป็นจุดกระจายได้บ้าง 4-5,000 เล่มเนี่ยลองกระจายสัก100 จุดจุดละ50มานะคะกดตั้งว่าจุดละ50เล่มนะ100 จุดไม่รู้เหมือนกันว่า100 จุดต้องเป็นยังไงนะ จังหวัดนี้เอาไปกี่จุดกี่จุดยังไงก็ตามเนี่ยนะคะช่วยกันกระจายหน่อยกันละกันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่า เดี๋ยวเรื่องรูปเล่มนะคะเดี๋ยวเราจะกระจายเป็นจุดๆฝากพี่ๆแต่ละท่านไปกระจายตามร้านต่างๆนั่นเองนะคะดังนั้นวันนี้ 2 ทุ่มสามารถดาวน์โหลดได้หน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างหน้าตากันสักหน่อยนึง นี่จ้า โอเค อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่เรากำลังประกอบอยู่นั่นเองนะคะ เป็นกราฟิกหมด ใช้ทีมมีเดียนะคะของเราเองเนี่ยวางกันมาเลยนะคะก็พยายามจัดรูปแบบให้อ่านง่ายๆนะคะมีเดียหรือว่าทีมของเราเนี่ยนะคะก็นั่งทำเอาเองนี่แหละค่ะพวกเราก็หาข้อมูลเขียนเพิ่มเติมกันเข้ามานะคะซึ่งหลักๆเนี่ยจะมีการตอบคำถาม20คำถามเป็น20ประเด็นนะคะบอกถึงขั้นตอนต่างๆและรวมถึงเนี่ยหลายคนบอกว่าอยากทำให้เป็นทีละขั้นทีละขั้นทำยังไงนะคะมันจะมีไล่เรียงเป็นขั้นตอนเลยนะคะจริงๆแล้วอันนี้เป็นการประกอบขึ้นมาก่อนนะคะความยาวประมาณความหนาประมาณ60หน้าอ่านสบายๆเห็นไหมคะดังนั้นคลิปนี้ก็มาประกาศก่อนว่าเดี๋ยวสัก2 ทุ่ม 100% ดาวน์โหลดได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะถือว่าเราช่วยเหลือกันสำหรับร้านค้าต่างๆที่อยู่ในโครงการอยากให้คุณวางแผนเรื่องภาษีด้วยนะคะ ไม่มีกฎหมายออกมาอนุโลมว่า <coughs> ค้าขายแบบนี้ผ่านโครงการรัฐต่างๆจะไม่เสียภาษีไม่มีกฎหมายอนุโลมอะไรเลยนะคะแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยร้านค้าที่อยู่ในโครงการรัฐนะคะถามว่าฐานภาษีเนี่ยต้องคิดแบบไหนฐานภาษีคิดแบบภาษีบุคคล นะคะหลักๆเนี่ยสิ่งที่กดเขียนเข้าไปในเล่มนี้เนี่ยนะคะอยู่บนพื้นฐานของภาษีบุคคลภาษีบุคคลธรรมดาภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะหลากหลายคำถามที่ฝากกันเข้ามาวันนี้มาเรียบเรียงตอบให้และมีคนถามว่า อ่านเข้าใจและ อ่านบทความต่างๆทั้งเพจบัญชีอย่างง่ายทั้งเพจอื่นๆทั้งเว็บอื่นๆนะพอรู้แล้วว่าต้องทำนั่นนี่โน่นนั่นแต่อยากได้เป็นเรียงเลยว่าขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่10เนี่ยพี่ต้องทำอะไรเสร็จจากนี่ทำอะไรต่อเสร็จจากนี่ทำอะไรต่อเราเรียงให้เลยนะคะดังนั้นก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นผลงานนะคะของครูอัดและก็น้องๆในเพจบัญชีอย่างง่ายครูอัดไม่ได้ทำคนเดียวนะคะทำคนเดียวไม่มีทางเสร็จได้ภายใน4วันแน่นอนดังนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้ผลงานอันนี้นะคะครูอัดขอยกความดีความชอบให้กับทีมงานบัญชีอย่างง่ายทั้งหมดจริงๆตอนนี้นี่ที่ออฟฟิศกรุงธนครูอัดสั่งว่าทุกอย่างงานอื่นหยุดไปก่อน ให้มาทำอันนี้ก่อนครูอัดนั่งแยกมาอยู่ที่ออฟฟิศตรงสาทรนะคะตึกกรุงเทพประกันภัยนี่ก็เป็นทีมตรวจพี่ส้มพี่ดาอะไรนั่งตรวจอ่านกันอีกรอบหนึ่งน้อนฝั่งนู้นก็ทำวิดีโอแล้วไม่ใช่แค่นั้นเราเป็น3มิติใช่ไหมพี่ส้ม สามมิติคือเป็นยังไงนะคะบางหน้าเนี่ยขวัญก็เขียนสรุปให้แต่ถ้าคุณอยากฟังเพิ่มเติมเนี่ยมันจะมี QR code และนอกเหนือจาก QR code จะมีลิงก์เว็บไซต์กดปั้งไปมันดีดป้งไป YouTube เลยอธิบายต่อกันอีกยาวเลยเผื่อคุณอยากจะเห็นกระบวนการเห็นตัวอย่างหรือคำอธิบายที่มากขึ้นการสื่อสารหรือการเรียนรู้อะค่ะนึกออกไหมคะมันก็คล้ายกันคือ 1 เวลาเราอ่านเราเห็นด้วยตา ใช่ไหมคะถ้ากดไปเป็นวิดีโอแปลว่าเราเรียนรู้ผ่านระบบประสาทสัมผัสหมดละตาก็เห็นเป็นวิดีโอหูก็ได้ยินดังนั้นอะพอทั้งอ่านทั้งฟังคุณจะรู้สึกเลยว่าโอเคมันเป็นเรื่องดีมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำ 2 ทุ่มวันนี้นะคะฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยแล้วก็เผื่อถ้ามันมีประโยชน์คุณโหลดแล้วส่งต่อได้เลยดังนั้นเนี่ยวันนี้ เพจบัญชีง่ายตั้งใจทำแล้วเราอาจจะทำกันเองโดยที่อาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านหนังสือขนาดตัวอักษรเราพยายามที่จะศึกษาให้ใกล้เคียงที่สุดกับหนังสือทั่วไปเราอาจจะไม่ได้มีทีมบก.จากผู้มีประสบการณ์มากมายแต่เราทำด้วยใจ 100% นะคะดังนั้นเดี๋ยว 2 ทุ่มวันนี้ เราโหลดได้เลยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ